ขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันสวยสดงดงาม สูงตระหง่านกลายังศรัทธาเลื่อมใสให้เกิดขึ้น ยิ่งมองก็ยิ่งเกิดศรัทธา องค์พระธาตุพนมสวยได้
แล้วค่อยมาถ่ายเธอ
บริเวณวัดพระธาตุพนมตั้งแต่กำแพงแก้วชั้นในชั้นนอก จนถึงบริเวณรั้วรอบขอบชิดเกิดจากฝีมือคน ที่ว่าคนบ่สำคัญหมด คนสำคัญนะ เฮือนซานลานแป้นบ่อนอยู่บ่อนเซา กกไม้อยู่ป่าอยู่ดง หินอยู่ภูเขาเอามาเฮ็ดเป็นซีเมนต์ เอามาเฮ็ดเป็นปูน เหล็กอยู่พื้น แร่เหล็กแร่ธาตุต่างๆ เอาขึ้นมาหล่อมาหลอมเป็น